สวัสดีครับ ระหว่างที่ผมเล่นเกมนี้นะ แอปอัดคลิปไอ้นี่มันเด้งออกนะครับ คือผมต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะ อัดหน้าจอนี่ แต่เผอิญว่ามันไม่มีเสียงนะครับ เสียงคนพากย์นะ ผมก็จะมาดูทีหลังนะครับ เอาละ เริ่ม ครั้งแรกผมก็จะสุ่มกาชาแบบกาชาตั๋วนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันเด้งออก ก็คือว่าต้องมาอัดใหม่อีกครั้งนะ คืออยากให้ทุกคนดูนะครับว่าเกมนี้มันเกลือหรือเปล่านะ ผมไปดูที่ YouTube เขาบอกว่าสีม่วงๆ นี่มันจะเป็นตัวดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งดาวนะครับ นักเลง หนึ่งดาวอีกแล้ว เสียดายมากครับที่อัดไม่ได้นะ ต้องมาดูคลิปซ้ำว่าใครพาทำวะ <laughs> เวรจริง นี่ ถ้าไม่เชื่อนี่ โอ้ย หมดสภาพเลย สามดาวไม่โผล่มาเลย <laughs> อะไรวะ สองดาว ผมว่าจะเด้งคลิปอีกครั้งนะ ให้คลิปมันไว ผมต้องอัดสามรอบนะมั้ง นี่สีม่วง ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยเล่น อยากให้ทุกคนได้ดู <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ สีแดงน่าจะเป็นธาตุไฟนะ ผมก็จะกดอีก 10 ครั้งนะ เฮ้ย <laughs> พากย์อย่างเหมือนเลย ม่วงจะมาหรือเปล่า คอยดู มาเล่มเดียว <laughs> ทุกเกมเลยครับ ไอ้หนึ่งดาวกระจอกนี่ให้มาดีดี โอ้ ไอ้อ้วน จะพาไปผ่านด่านนะครับ สะงักนิดนึงครับ <laughs> แปลกสมัดเลยเฮ้ย ไปต่อครับ อัศวินหน้ากากดำมาซ่าน <laughs> 10 ตั๋วผ่านไปนะ โอ้โห มีการลังเลด้วย ช็อตนี้ของจริงครับ หนึ่งครั้งนะ ผมว่าตู้นี้มันดีนะ ไม่เกลือด้วย การันตีอีก ผมไปเห็นที่ YouTube เขาว่าตัวนี้มันดีนะ ผมก็ว่าจะลองใช้งานอยู่ จะดีเหมือนเขาว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงไหนแล้ววะ เฮ้ย อีก 3 นาที ผมจะบอกให้นะ โคตรเกลือเลยสุ่มอันนี้นี่ ต้องใช้ดวงอย่างสูงเลย คือ 10 ครั้งนี่ผมไม่ได้อะไรเลยนะ มีแต่ตัวซ้ำๆนะ เห็นไหมนี่ การันตีสองดาวขึ้นไปหนึ่งตัว มันบอกว่าอย่างนี้นะ ก็คือว่าออกสามดาวออกยากแน่นอนครับ ผมว่าสุ่มตัวคุ้มกว่านะ เรียบร้อยครับ ม่วงไม่มี ก็คือผมรู้แล้วว่าเกลือครับ <laughs> ไม่ได้กดไวๆนะ เรียบร้อย ได้ตัวซ้ำมาเยอะเลย โอ้ ตัวนี้ออกโคตรดีเลย เฮ้ย นึกว่าคลิปจบ โอ้โห ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ผมก็จะไปเร่งความเร็วคลิปอีกนะ